กี้นั่งอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปึ้ง นึกว่าใครเป็นอะไร เฮ้ย แล้ว เจ้านกน้อยบินมาแรงมากแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ย คือเขาน่าจะชนกระจก อะประประมาณนี้แหละ โอ้ย แล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย ต้องช่วยยังไง ช่วยไม่เป็นด้วยนะ เป็นไงมั่งลูก ได้ยินเสียงเหมือนแบบว่า กลัวเป็นแบบเหล็กดีดเสาดีดอะไรอย่างเงี้ย แต่สองคนพ่อลูกก็ยังอาบน้ำได้ตามปกติ เราก็เลยไม่คิดว่าเป็นสองพ่อลูก ดูบ้านมีแต่นกขี้นกเต็มเลย เป็นยังไงมั่งลูก โอ้ แรงมากนะ ได้ยินเสียงปึ้งเนี่ย ก็คือ something ต้องบินกระจกแบบชนกระจกหนักมากๆอ่ะ หงายท้องแป้งแงงเลย เจ้าจิ๋วเอ้ย อย่าเป็นไรนะลูก อืม ไหวไหมเราอะ เจ็บแน่ๆเลยอะ เจ็บใช่ไหมคะ โอ้ย ช่วยไม่เป็นด้วยนะเนี่ย หายนะลูก ลอง บินไหว บินไหวไหม อืม บินไหวไหมลูก หืม อย่าเป็นอะไรนะเจ้านก น่าจะเจ็บมากอะ ไหวไหม บินไหวไหม เสียงแม่ก็เรียกปะ หืม โอ้ย โอ้ย ขาเหรอ อืม สู้ๆ อย่าเป็นอะไรนะนก หายนะหายนะ ไหนล่ะ พี่น้องพ่อแม่เธออยู่ไหนเนี่ย โอ้ย สงสารจัง เป่าพุ่งๆให้น้องหายเจ็บก่อน ไม่เจ็บนะนก
ไม่เจ็บนะนก
บอก เดี๋ยวก็หายนะ รูปหลังเขาลูก รูปหลัง ขาเขาขาเขาน่าจะหักแหละ รูปหลังค่ะ ไม่ใช่หาง รูปหลัง เออ ค่อยๆลูบ
เขาเรียกว่าขน
ใช่
ขนน่ารักไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ แต่น้องอ่ะ ชนกระจกมั้งเมื่อกี้ ปึ้งเลย มาม่ามาดูหงายท้องแป้งแง้งเลย น้องเจ็บขาบินไม่ได้เลย
ขนนก
อืม
Bird
เบาๆนะ เบาๆเบิร์ดใช่ค่ะ
เขาเรียกว่า bird
Little bird
เออ
โอ้โอไม่เจ็บแล้วนะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวน้องขึ้นไปอยู่ข้างบน
ห้องเวลาดีๆจะมาเด็ก
เดี๋ยววินไปเอากล้วยน้ำว้ามาวางไว้ให้น้องด้วยนะ เพราะว่าน้องออกหาอาหารเองไม่เป็นน่ะ แม่แม่เขาน่าจะเรียกอยู่ ป้อนเซลิงเขาไหมอ่ะป๊าป๊าคะ
เพราะว่าเขาบินตกแต่ว่าเขาเขาบินได้
ป๊าป๊า เขาบินได้แต่ว่าขาเขาน่าจะเจ็บ
อืมแป๊บนึงแป๊บนึง ต้องรอให้เขาให้เขาหายก่อนนะ เอาผ้าดีกว่า มันจะได้ไม่สูงมากไม่งั้น
หายนะเจ้านก